ฮัลโหลแม่
ฮัลโหล
คุณแม่ แม่ได้ยินไหมอะ
ค่ะว่าไงพี่เจดูดิ
วันนี้ตะกร้าแตกอีกแล้ว
อุ้ยลูกค้าน่ารักโอ้ยฉลองคริสต์มาสเหรอคะนี่แม่อยู่ที่โรงพยาบาลกับพีเจเนี่ยได้แต่ใส่ชุดฉลองคริสต์มาสกับพีเจอยู่สองคนเนี่ยและพีเจก็ไข้ขึ้นสูงแต่แม่ดีใจออยน้ำตาปลื้มปิ่มมาตะกร้าแต่พีเจดูสิพีเจขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับทุกคนก่อนขอบคุณค่ะ โอ้
แม่ตะกร้าแตกสามพันบ้านเลยนะรอบเนี้ย
ย สุดยอดสุดยอดแค่วันเดียวสามพันบ้านเก่งมากโอ้โหสุดยอด มีเด็กตบมือสุดยอดเด็กเข้าใจคำว่าสุดยอดเหรอคะไหนไหนจุ๊บจุ๊บแม่ให้ดูหน่อยจุ๊บแม่ โอ้โห โหแม่ตื่นเต้นมากนะคะขอบคุณลูกค้าวิสกินทุกคนเลยนะคะที่ทำให้เอ่อคริสต์มาสของแม่ปีนี้นะคะเห็นกองแบบมาคือมาของพัสดุแบบนี้โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะ <laughs> พอพูดว่าสุดยอดนี่มีเด็กตบมือตลอดเลยนะคะโอ้โหโอ้โหทีมงานทุกคนขอบคุณมากนะจ๊ะที่อุตส่าห์มาช่วยกันแพ็คพี่เจ
โอเค ขอบ
bye bye ทุกคนลูกพี่เจ bye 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 โอ้จุ๊บด้วยเขาจุ๊บได้ยินเสียงหรือเปล่า อืมเก่งหมดเลยเก่งหมดเลยคนนี้เก่งทุกอย่างใช่กองของของแม่ที่จะต้องส่งให้ลูกค้าไปเดี๋ยวเราจะต้องไปส่งลูกค้าแล้วแล้วเราก็ต้องไปนอนแล้วบ๊ายบายนะคะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ้ยขอบคุณแล้วบ๊ายบายไม่เลิกจ้า